คลิปต่อ คลิปต่อ คลิปสองเรามา เดี๋ยวนี้ เมมเต็มเปล่าวะ ไม่เกี่ยว หรือว่ายังไง
พ่อย้ายหมดแล้วทำหมดแล้ว
หรือว่ามือไปโดน มันสัมผัสอะโดนแป๊บเดียวก็ ครึ่ง
อืม
นี่ ไปนอนเล่นในรถก็ได้นะลูก เปิดประตูไป
โอเค
ไม่เอา
สบาย
หนูจะอยู่เนี่ยแหละ
ถึงไปช้า
ไม่ต้องเฟี้ยงอะเอิงโยนออกไปเฉยๆก็ได้แล้ว มันอันเล็ก ไม่ต้องเฟี้ยงอะไรเยอะแยะหรอกเวอร์ เออ เอาแค่นั้นแหละ
ตรงนี้ จะโยนน้ำรอบแล้ว
สวายเขมือบบ่
อะไรพี่
สวายเขมือบ
อะไรก็เหมือนงานเข้าเลยเลย
อย่างเชีย
เบ็ดคันนี้ด้วยรู้เรื่องเลย เออ
เดี๋ยวพอดีลุงก็เอาไปแกงเทโพ อย่างวะเออเป็นอย่างวะแกงเส้นเอาไหม
โคม
สวายเฮ็ดกินมก
เช้าสว่างสายโอ้ยเจ็บ
มกกินบ่ มกกระแซ่
มาไปเลยนะ
ตีข้างข้างไอ้นี่ก็ได้ถ้าเราไม่ถนัดตีด้าน
คิปเปอร์มาไปแล้วไปดูกัน
ข้างนี้แล้วก็ตั้ง อย่างที่ ไอ้โยก เป็นไอ้นี่ก็มีนะพี่
แล้วเจ้าหนูน้อยมามามานี่หน่อย
เป็นตะข่ายก็มี
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
สิ
ตะข่ายได้อยู่แล้ว100%
มาดูกันเถอะ
เอาอีกแล้วคำพูดมึงอะ100%แล้วเดี๋ยวกู
นั่นเนี่ย
จะ
ตีน ก็เลยไม่ซื้อมัน
ก็มึงเสี่ยว10 บาทเราขายเช้ามึงเสี่ยว10เขาก็ว่าขาย
เนี่ยกินแล้ว
เขาบอกเขาขายถุงละ20มึงจะไปของแบ่งเขา10 บาทเขาจะขายไหมล่ะ
ก็เลยไม่ซื้อเดินออกเลย
จะป้า
ขอเอาเค้กหน่อยครับไม่อย่างดีเลยนะ
ก็เขาก็ขายตามราคาเขาเนาะ
ปลาขึ้น
ฝั่งพูนก็ตกได้ไอ้ตกได้เบิดเลย
เช้าแล้ว
ได้หมดสองฝั่ง
น่ะมองพี่ลิงอะวางเบ็ดได้
อุ้ยนั่งไซเดอร์
อีตานั้นเราตกอันนั้น
โอ้ตัวเบลอเลยเว้ย
เบิ่ง มันเขาตกอันนั้นนะไอ้
ตกฝั่งเนี้ยอันนี้
เขาเอาอันนั้นตกกันที่เจ้าซื้อมาใหม่นะอย่างวะ แหงแหง ตะข่าย
ตะข่าย
ก็นะ
ไอ้ที่เป็นที่เจ้าซื้อมากันนะ
อืม
นั่นดินะมันเอาตก
ตะข่ายเขาเรียกว่าพวกไม่มีฝีมือใช่ไหม
ไอ้พวกไอ้เนี่ย แหน่ะ
เอออันนั่นคือเขามาแบบเขาไม่เสี่ยงไงเงี้ยอันนั้นก็คือแบบมันได้อยู่แล้วยังไงก็ได้ตะข่ายยังไงก็ติด
ที่เอื้องพูดเมื่อกี้ยังไงมันมีอยู่ในที่เราซื้อ
เออยังไงก็ติด
เออ ก็เดี๋ยวลองตาม step แต่แรกๆก่อนเอาแบบนี้ก่อน ถ้าไม่งั้นก็ลองเอาแบบ ต้องลองดูเพราะมันเป็นบ่อใหม่ที่เรามาสำรวจเราไม่รู้ ว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหน
อืมมีปลาอะไรบ้างอะที่เขาบอก
ทุกอย่างพี่
มันหากระเซิร์ชศึกษาเมื่อคืนนี้
มีปลานิลปลาช่อนแต่ปลาช่อนพี่ต้องไปเดินท้ายๆตรงนู้น แล้วก็ตี
โทรถามว่าไม่ปิดเหรอพี่อย่างน้อยไม่ได้ปิดเพราะว่าไม่ได้อยู่จุดเสี่ยงเพิ่นว่า อันตอนแรกอะโทรไปหม้องพวกเราก่อน
ไอ้ตรงนู้น โดนใบไงเขาโดนใบ
หม้องที่พวกเราไปตกปลานิลน่ะดูๆนะ
อยู่ในน้ำ
เลาว่าปิดเลาว่า
อืม
สงสัยเขาให้ปิดหรือยังไง
โดนใบเขาเอาใบมาโชว์ในเพจเหรอ
อ๋อ
โดนใบละคุด
ใช่ไหม เอองั้นจบแปลว่าเขาให้ปิด และไอ้นี่ให้ปิด
ใบอะไร
อันเขาสั่งปิด
ใบตาคุดพี่สั่งปิด
อยู่ในเพจเหรอเห็นเหรอ
ในเพจ
อืมก็โอเค
มันอยู่จุดเสี่ยงไงล่ะแกบอกนี่อยู่นี่ก็ติดแกยังบอกอยู่เลยเมื่อนั้นน่ะ
ตรงนี้สิน้อง
อืม
อยู่ข้างในอยู่หนอง
น้อง
อิว
เบิร์น
คาเตะเบ็ด
อันนี้มันไม่เสี่ยงไง
อ่ะกินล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 ะ
โอเคอยู่ก็
น้องไม่เยอะนะ
เราก็ ต้องศึกษาดีๆสิไปไส
อืม
ให้มันเบิ่งยิบเตือเราว่ามันก็เลยว่าเออ
เดี๋ยวก็
จุดเสี่ยงเราก็บ่ต้องไป
นั่นเอง ก็นั่นดิ พอนั่นน่ะมัน ไปแล้ว เสียเวลาเรา
อืม
เดี๋ยวออกไปรถไปถึงแล้ว
ได้ดิ เรียบร้อย
ปลาอะไร
ปลานิล
รู้ยังไงปลานิล
เฮ้ยหลุด
ขาหลุดเหรอ อันนี้ขาหลุด <laughs> หลุดหลุดหลุด
หลุดหลุดหลุด
หลุดตลอด บ่มีสิบ่หลุด <laughs> กูอยากหัวเด้ เดี๋ยวลุง
เฮ้ยหมาได้เลยเหรอโอ้โห น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะน่ารักอ้าวนั่งเฉย แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวเข้าลูกโซ่เอง อ่ะมาละ จะให้ยาตัวนี้ก่อนแป๊บ
รอคอยเธออยู่ที่ซุ้มปลา นั่งนานแล้ว ปลานิลไม่มา ลุงกับพ่อจะเดินไปตรงนู้นเห็นไหมตรงที่ร่มร่มสีฟ้าเห็นไหมนะ
ขาดที่ต้องสีฟ้าขาด
เออ
แล้วก็นั่งนี้รอ
มันจะมีสะพานเดินอะแล้วแม่เดินมันจะหักไหมแม่อ้วน
เดินได้แม่
เดินแน่ใจได้ไงล่ะแม่กลัว
นี่เข้าบงเข้าไป
หน้าเห็นไหมเขาใช้ปูนที่เป็นมะเขาใช้ปูนนบานถิงยาวน่ะ
ปูนที่ไหนละไม้นั่นน่ะ
โป๊ะ
ถ้าแม่เดินไปแล้วหักตุ้มลงไปทำไงอะ
ก็นั่งรอนี้แหละ
<laughs>
จบเรื่อง
ปลาน้อยเอาไปกิน
นั่นพี่เป็นในกระเป๋า
ไปนู่นเลย
ลองของนู่นเลยแม่ขอนั่งกันตรงนี้
เปลี่ยน เปลี่ยน location เปลี่ยนสถานที่ ครูตรงร่มๆนู่น
แล้วตามมา
ลงมานั่งข้างล่างพี่
มันก็เป็นใหญ่ว่ะ
ตัวเบ็ดเหรอ
คัดไซส์ ตัวเล็กก็กินนะเนี่ยเบ็ดอย่างเงี้ย เปิดหน้าลอกเดียวพี่เสียว พี่นี่ปล่อยผมปล่อยรวม
ปลารวมปลากระบอก
เกี่ยว โอ้เฮ้ยใหญ่เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วได้แล้ว ดูดิ ได้ปลาวิ่ง
มันเอาขึ้นประจำนะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
เหมือนมันแข่งกับเวลาเลยอ่ะมันได้ปุ๊บมันวิ่งมันได้ปุ๊บมันวิ่ง สงสัยจะเอามั่ง ได้ปุ๊บวิ่ง
วิ่งไปไหน
วิ่งของเขา มาโทรศัพท์พ่อไหมฟังเพลงได้นะ ไม่ต้องเปิด YouTube
ไม่ฟังมาตกปลาไม่มาฟังเพลง
รอเธออยู่ที่เยอรมัน
ไม่ตายเหรอเยอรมัน สั่ง เขาให้มันอยู่เฮือนมันอยากตาย คนเคยเห็นงาน
ไม่มีงานนะ
สามมื้ออยู่เฮือนสิตายบ่ฮอดสามจ้อย สิไปออกสิออก เมื่อวานเพิ่นออกไปเฮือนแม่เพิ่นไปเฮ็ด ตอกสะพานหน้าเฮือนผุ ได้ออกแค่นั้นก็ชื่นใจว่าติ
จะออกจากบ้าน
ขอให้ได้ออก
ไอ
ปลาเยอะ
เยอะพี่ปลาเยอะอยู่
โอเค
รอเธออยู่ที่เยอรมัน แตกพี่ นี่เห็นปลาไหมนี่ปลาขึ้นเห็นตัวเลยนี่ เนี่ย
หมดแล้ว เอามาขวดเดียวด้วย ได้ไหม พ่อก็ตรงกลางก็มี
จะเป็นยักษ์ นะ
อ่ะ
เออ <laughs> คันมันเล็กเฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ติดไลน์
ตัวใหญ่
ได้ก็ได้จะได้เอากลับไปทำกับข้าว
ได้ เนี่ย
เอาเร็วเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมันจะติดตัดหลุดซะ เอาขึ้นไม่ได้แม่จะตัดคลิปแล้วเอ้ยโอ้โหโอ้ไหนได้อะไรยกมาด้วย
อุ้ยสวาย
เอาไหมสวายนี่
ปล่อยเนาะ ปล่อยข้ามฝั่ง
วางนี้เลยวางนี้
รีบ
เออไม่ต้องวางเอ้ยไม่ต้องวาง โอเคไม้แรกได้สวายทุกคน อ่ะปล่อยปล่อยมันไม่สวายทำอะไรกินยาก
ก้าง
มันไม่ใช่ก้างหรอก บึกบึกไม่ใช่สวาย
เฮ้ยปลาบึก
ไอ้ปลาบึก เห็นไหมมันร้องอึบบึกบึกเออ
ปลาบึก
ตาต่ำปลาบึก
ปล่อยฝั่ง ปล่อยพี่
ปลาบึกเราไม่เอานะทุกคนเราจะเอาปลานิล คงจะยากอยู่อะ ทำไมคนอื่นได้ปลานิลเนี่ย
จังหวะ
พ่อไม่ต้องเอาไกลได้ป่ะเอาแค่นี้ปลานิลอยู่แถวนี้เอง